สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 7 นะครับ กันยายนปี 66 วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากลงแนวทางของรัฐบาลไทยของเซียนใจดีไปแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ก็ไปอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเนาะ ที่จะมาเที่ยวนะครับนะก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม <coughs> ดูธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะ จะหูจะเดินตามากกว่า จะได้ไม่เบื่อไม่จำเจนะครับเนาะ ก็ก่อนจะเข้าแนวทางก็เหมือนเดิมนะครับเนาะก็ขอฝาก เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับ เบอร์ไลน์หรือ ID ไลน์นะครับของเซียนทวีสำหรับคอฮานอยนะครับ สำหรับคอฮานอย แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับ ใคร สนใจก็ add ไลน์ไว้เลยนะครับเนาะเบอร์ของเซียนทวี มีให้ทุกวันนะครับไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าเซียนทวีไม่ได้ให้แนวทางในช่องบ่าวสารคามนะครับ สำหรับฮานอยนะครับเนาะให้แต่รัฐบาลไทยอย่างเดียว ถึงให้ฮานอยก็ไม่มีเวลาลงอยู่ดีนะครับเนาะ ไม่มีเวลา ต่างคนต่างไม่มีเวลานะครับ มีภารกิจนะครับเนาะ เอาเป็นว่าไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอย <coughs> ของเซียนทวีนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ 092 523 8576 092 523 8576 เป็นเบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับเนาะบันทึกไลน์บันทึกเบอร์ไว้ในเครื่องนะครับเนาะ ไลน์เด้งขึ้นก็ทักไปขอเซียนทวีส่วนตัวได้เลย แนวทางดีๆแม่นๆมีให้ทุกวันนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับ ส่วน ID ไลน์นะครับก็ทวีนะครับเนาะ TAVEE 788739 TAVEE นะครับ 788739 สำหรับแนวทางของเซียนทวีนะครับเนาะก็ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย แนวทางดีๆแม่นๆนะครับสำหรับเซียนทวีมาแบ่งปันนะครับเนาะถือซะว่าเป็นการ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ หาทาง เอาเงินใช้นะครับเนาะ พูดง่ายๆหาทางเอาเงินเจ้ามือนะครับประมาณนี้ ก็ก่อนอื่นมาเข้าที่แนวทางของเรานะครับเนาะมาดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ รอบพิเศษล่าง67บน2บน561นะครับ ล่าง67บน561 67เราไม่มีนะครับเนาะ61เราก็ไม่มี เรามี2662นะครับเนาะเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะเสียดาย82นะครับเนาะตัวเน้นเลยไปอยู่ไปออกรอบเฉพาะกิจเสียดายมากนะครับเนาะ82ไปออกเฉพาะกิจตรงๆเลยเสียดายมากเป็นตัวเน้นอีกต่างหากนะครับเนาะ ถือว่าไม่มีดวงนะครับเนาะเมื่อวาน ก็รอบ6 โมงนะครับ ล่าง2ตัวล่าง69 2ตัว3ตัวบนก็269นะครับ2ตัวล่าง69 3ตัวบน269 69เราก็ได้ตัวกลับนะครับเนาะ69เราได้96ตัวกลับทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ แตกบนแตกล่างเลยฟุกมากครับเนาะเลขไหลคล้ายๆเมื่อวานนะครับเนาะ เมื่อวานรอบ VIP ก็ เลขไหลล่าง20บนก็20ได้บนได้ล่างเลย วันนี้กูเหมือนเดิมครับเนาะฟุกเลขไหลอีก ของเขา69บนล่างเราได้96นะครับตัวกลับ2เด้งเลย269เราก็ได้ตัวโต๊ดอีกนะครับเนาะ เราได้ของเราเป็น629นะครับเลขจุด3ตัว ได้ตัวโต๊ดอีกใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ส่วนรอบ VIP ล่าง32นะครับ บน275 32กับ275ของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ32เราไม่มี275เราก็ไม่มีนะครับ เสียดายนะครับเนาะไม่เป็นไร ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเมื่อวานใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิง ก็สำหรับวันนี้ลุ้นกันต่อนะครับเนาะลุ้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับคอฮานอยนะครับก็ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับมีถูกมีผิดเข้ากันไป ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะก็เป็นไปไม่ได้ เป็นแค่การคาดคะเนนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้เดือน7เดือน2นะครับ วันที่7กันยายนวันนี้ เดือน7เดือน2จับคู่16 15นะครับ21 25 26 2 26 71 72 76นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ บน เด่น7เด่น2นะครับฮานอยวันนี้ เด่น 7 เด่น 2 จับคู่ 15 16 21 25 26 71 72 76 8 คู่นะครับเนาะก็ให้เน้นไปที่ 71 72 21 นะครับ 71 72 21 3 คู่นะครับเนาะตัวเน้น ส่วนชุด 3 ตัวก็มีให้ลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะเมื่อวานก็ฟุกไปได้629 ตัวโต๊ดนะครับเนาะ วันนี้มี 671 672 621 615 นะครับ 671 672 621 615 นะครับ 4 ชุด ก็ให้เน้นไปที่ 671 672 นะครับ2 ชุดนี้ 2 ชุดบนนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับเนาะวันนี้ใครชอบก็จัดนะครับใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ส่วนคนงบน้อยนะครับท้ายคลิปก็เหมือนเดิมอยากจะลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเผื่อฟุกเข้านะครับเนาะ71 72 21 นะครับ 71 72 21 3 คู่นี้นะครับเนาะจัดได้เลย สำหรับคนงบน้อยนะครับ ถ้ามีงบก็อยากให้จัดทุกตัวนะครับเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะ หวยออกตัวเดียวก็จริงนะครับแต่ตัวเดียวที่ว่ามันไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับเนาะก็ มีงบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ถ้า15ออกบ่อย25ออกบ่อยจัดตัวนี้ดีกว่าแอดก็เอาที่สะดวกนะครับเอาที่สะดวก ไม่ว่ากันนะครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่วันนี้ผมชอบที่สุดนะครับก็คือ671 72 21นะครับ3คู่นี้ชอบที่สุดเลย ก็ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยคลิปนี้ก็สวัสดีครับ